เปิดโปรแกรมละครเรื่องผีเสื้อสลับลาย ชอน-มะเหมี่ยว รีเทิร์นควงคู่ผีเสื้อสลับลาย จับมือคลายปมดราม่า ทัพนักแสดงมากฝีมือร่วมประชันแน่นจอ ช่อง เจ็ด เอช ดี ส่งละครเรื่องผีเสื้อสลับลาย จากค่ายปภัสราโปรดักชั่นลงจอ แฟนละครรอชมเรื่องราวสุดดราม่าจัดจ้าน ชอน-ชวิศการ รีเทิร์นร่วมงานกับมะเหมี่ยวพรชดาอีกครั้ง จับมือคลายปมดราม่า พร้อมเปิดปมแรกวันอังคารที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้ แฟนละครช่อง เจ็ด เอช ดี เตรียมทิชชู่กับเปลือกทุเรียนให้พร้อม แล้วล้อมวงมานั่งหน้าจอรอดูละครดราม่าสุดเข้มข้นเรื่องใหม่ ผีเสื้อสลับลาย จากค่ายปภัสราโปรดักชั่น งานนี้ผู้จัดกบปภัสรา การันตีความจัดจ้านสะเทือนอารมณ์ นำเสนอเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งสื่อให้เห็นธีมหลักของเรื่องว่า เราไม่สามารถวัดค่าของคนได้จากเปลือกนอก แต่วัดได้จากความงามและความแข็งแกร่งภายในจิตใจ โดยเป็นการจับคู่ของชอน-ชวิศการวรโรจน์โยธิน ที่สลัดลุคพระเอกสายบู๊มาอยู่ในลุคของหนุ่มหล่อผู้แสนดี ที่สาวๆต้องตกหลุมรัก โคจรมาคู่กับมะเหมี่ยวพรชดาวราพัชระอีกครั้ง และเรื่องนี้มะเหมี่ยวยังต้องมาปะทะกับพลอยลันดภามันตะลัมพะ ซึ่งโชว์ฝีมือเชือดเฉือนอารมณ์ชนิดที่ว่าคนหนึ่งแสนดีสู้ชีวิตสุดรันทด ส่วนอีกคนก็ร้ายจนอยากจะประเคนเปลือกทุเรียนให้ เพื่อแย่งชิงตำแหน่งทายาทผู้ครอบครองสมบัติมหาศาล และแย่งชิงหัวใจของชอน บอกเลยว่างานนี้น่าดูสุดๆ นอกจากนี้ยังมีทัพนักแสดงมากฝีมืออาทิ บิ๊กกฤษดาสุภาพพร้อม ไตรจักรพัฒน์อังสุธนมาลี ทศวริชชาปัญจวิทย์ แก้มกวินตราโพธิจักร นุกสุทธิดาเกษมสันต์ณอยุธยา ไมค์มาริสาโช เดียวนวบดินทร์สัณหวรรณภักดี ดีปัทมาปานทอง โก้ธีรศักดิ์พันธุจริยา สาวรรณสาทองวิเศษ เอกสมานิสัยพันธ์ ป๊อบพลรัตน์รอดรักษา น้ำทิพย์เสียมทองและอีกมากมาย ผีเสื้อสลับลายสร้างจากบทประพันธ์ของชูวงศ์ฉายจินดา เขียนบทโทรทัศน์โดยวนิลาเริงรมย์ กำกับการแสดงโดยจารึกสงวนพงศ์ ถ่ายทอดเรื่องราวของหญิงสาวสองคนที่มีฐานะครอบครัวแตกต่างกัน ระหว่างอรชา รับบทโดยมะเหมี่ยวพรชดา หญิงสาวผู้สู้ชีวิตทายาทตัวจริงของครอบครัวมหาเศรษฐี กับมยุรินทร์ซึ่งรับบทโดยพลอยลันดภา หญิงสาวที่เติบโตมาท่ามกลางเงินทอง แต่เป็นเพียงลูกบุญธรรม พรหมลิขิตชักนำให้พวกเธอได้ผูกพันกับกบิน ที่รับบทโดยชอน-ชวิศการ หนุ่มผู้แสนดี ศึกชิงความเป็นหนึ่งทั้งเรื่องของทายาทตัวจริง และเรื่องของหัวใจจึงดำเนินไปอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง ติดตามรับชมละครเรื่องผีเสื้อสลับลาย ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา สิบเก้านาฬิกา เริ่มออกอากาศตอนแรกในวันอังคารที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้ ทางช่อง เจ็ด เอช ดี ดูทีวีกด สามสิบห้า ชมสดออนไลน์ที่ บักกะบู ดอท ทีวี